สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ แซม ยุรนันท์ สุดภูมิใจเป็นเจ้าของโรงแรมในเยอรมัน ปลื้มคนรับวัฒนธรรมไทย แซม ยุรนันท์ สุดภูมิใจเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมในเยอรมนี ปลื้มคนเปิดรับวัฒนธรรมไทย เจ้าของประเทศยอมรับให้นำธงชาติไทยมาประดับ พนักงานยอมยกมือไหว้ต้อนรับแบบไทยๆ เป็นอีกหนึ่งในนักแสดงรุ่นใหญ่ที่คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า 20 ปีสำหรับแซม ยุรนันท์ ภมรมนตรี ไม่ว่าจะสวมบทบาทใด ก็ถูกอกถูกใจแฟนคลับมาหลายต่อหลายรุ่นด้วยกัน และนอกจากงานในวงการบันเทิงแล้วเจ้าตัวก็ทำธุรกิจควบคู่ไปด้วย ทั้งเรื่องธุรกิจสุขภาพและกิจการโรงแรม ซึ่งหนึ่งในนั้นคือโรงแรมพานาซีแกรนด์โรเมอร์แบรดที่ตั้งอยู่ประเทศเยอรมัน ล่าสุดแซม ยุรนันท์ได้เผยเรื่องราวความภูมิใจถึงธุรกิจโรงแรมในประเทศเยอรมันผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุว่าเป็นความภูมิใจของคนไทยที่ไปทำธุรกิจต่างประเทศ และได้รับการยอมรับจากเจ้าของประเทศให้นำธงชาติไทยมาประดับด้านหน้าโรงแรม ซึ่งเป็นบ้านเลขที่1ของเมือง พนักงานยอมแสดงความเคารพลูกค้าด้วยการไหว้แบบไทยๆอย่างสวยงาม พร้อมกล่าวสวัสดีครับและขอบคุณค่ะ รวมทั้งอาหารไทยและบริการแบบไทยๆได้รับการชื่นชมอย่างมาก ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ แต่ก็ไม่ยากเกินไป ภูมิใจที่ได้ทำและได้ทำ ภูมิใจในความเป็นไทยครับ #SoftPower #ความเป็นไทยสู่สากล ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปก็ได้มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกับความสำเร็จของแซมเป็นจำนวนมาก พร้อมทั้งถามไถ่ด้วยว่าโรงแรมแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ไหน ถ้ามีโอกาสก็จะขอแวะไปเยี่ยมชมอุดหนุน ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก thainewsonline.co.th ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ